สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็น ขั้นตอนการ เปิดเครื่องประกาศเสียงตามสายนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นห้อง สตรีมมิ่งนะครับ ซึ่งทุกท่านจะต้อง มาเปิดเครื่องณห้องนี้นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ เปิดประตูเลยครับ ขั้นแรกเลย เปิดประตู ห้องนี้อาจจะเปิดไฟอยู่หรือปิดไฟอยู่นะครับ ก็ให้ ท่านนะครับ ผมเปิดไฟก่อนครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ไฟก็อยู่ด้านขวามือนะครับ เปิดเลยครับ พอท่านเปิดนะครับ ท่านจะเห็น เครื่องตรงนี้ครับ ซึ่งจะมี ไมโครโฟน แล้วก็มีเครื่องอยู่ด้านล่างจำนวน 4 เครื่องนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 เครื่องนะครับ ซึ่งเครื่องที่เราจะต้องสนใจนั้นมีแค่ 2 เครื่องนะครับ ก็คือเครื่องล่างสุด และเครื่องด้านบนนะครับ โดย ขั้นตอนแรกในการปฏิบัติในการเปิดเครื่องนะครับ เราจะเปิดเครื่องด้านล่างสุดก่อนครับ โดยเราจะเปิด ปุ่มนี้นะครับ ดูเลยนะครับ ตามปากกาสีแดงของผมเลยนะครับ นี่ครับ ปุ่มที่ผมชี้อยู่นะครับ ใช้นิ้วไปเลยครับ กดไปเลย แต่ผมขออนุญาตใช้ปากกานะครับ ผมจะได้ง่ายต่อการกดนะครับ ปึ๊บ พอท่านกดแล้ว เครื่องมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตามภาพเลยนะครับ จะมีไฟ สีน้ำเงิน สีฟ้านะครับ สแตนบายอยู่ พอท่านเปิดเครื่องนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ ขึ้นมาครับ เครื่องที่ 2 ครับ นี่ครับ ดูตรงนี้เลยครับ อยู่มุมขวาครับ อยู่มุมขวาครับ กดเลยครับ เป็นปุ่ม power ครับ ปึ๊บ เปิดเครื่องล่างก่อนนะครับ ให้ไฟขึ้นก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องที่ 2 ให้ไฟขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่านสังเกตตรงนี้ครับ สังเกตนิดนึงครับตรงนี้ ให้ไอ้ขีดขาวๆครับผมอยู่ด้านขวานะครับ ถ้าอยู่ด้านขวาอยู่ให้เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าอยู่ด้านซ้าย ถ้าอยู่อย่างนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้ ให้ท่านเลื่อนมาครับ เลื่อนมาให้อยู่ด้านขวาไปเลย ให้สุดครับ ให้เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ พอท่านเปิดเครื่อง แรกแล้ว เปิดเครื่องที่ 2 ไฟขึ้นอย่างนี้แล้ว แล้วก็ดูนี่ครับที่มิกหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นว่ามิกหนึ่ง ขีดขาวๆอยู่ดังภาพนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดเครื่องเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไป ในการที่เราจะ ใช้เสียงนะครับผมในการบรรยายข้อความที่เราต้องการนะครับผม สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือนี่ครับ ท่านจะเห็นปุ่มน้ำเงินครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ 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 นี่นะครับ ให้ท่านดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับปุ๊บ ตอนนี้ผมจะไม่ดันนะครับ ถ้าดันไปเนี่ยมันจะมีเสียงเกิดขึ้นนะครับ สมมุติว่า ผมดันไปนะครับผม ปุ๊บ พอดันไปปุ๊บ ให้ท่านรอสักพักนะครับผม รอสักพักประมาณ3วินะครับผม เพราะอะไรถึงต้องให้รอ3วินะครับ เพราะว่า พอเราดันขึ้นไปนะครับผม มันจะมีเสียงที่ออกตามลำโพงตามในกรมนะครับว่าตุงตุงตุง เหมือนในห้างครับที่พอประชาสัมพันธ์กดแล้วมันจะมีเสียง ตุงตุงตุง อะไรประมาณนี้ครับ ให้พอท่านดันไปแล้วประมาณ3วิ ให้เสียงตุงตุงตุงมันผ่านไปก่อน ถ้าท่านอยู่ในห้องนี้ท่านจะไม่ได้ยินครับ แต่พอท่านดันแล้วรอ3วิตุงตุงตุง แล้วท่านค่อยพูดครับ ดันแล้วรอ3วิแล้วท่านค่อยพูด ผ่านไมค์ คือเมื่อท่านเปิดท่านดันตรงนี้ไปแล้ว ดันตัวนี้ไปแล้วนะครับ ท่านสามารถพูดได้ แต่ก่อนจะพูดนะ ผมเน้นย้ำนะครับว่า รอ3วิ รอ3วิ ตุงตุงตุง แล้วท่านค่อยพูดข้อความที่ท่านต้องการ ในส่วนท่าทางของท่าน กระดาษข้อความของท่าน เอาที่ท่านสะดวกครับ ท่านจะจัดตัวยังไง จะจัดท่าทาง จะวางกระดาษตรงไหนแล้วแต่ท่าน แต่ก็ แนะนำว่า พยายามหาที่นะครับ เพราะห้องมันค่อนข้างจะรกไม่ค่อยมีพื้นที่ ก็ตรงนี้ก็ใช้ความเป็นความสามารถส่วนบุคคลครับว่าจะ จัดท่าทางหรือ เอากระดาษข้อความไว้ตรงไหนโอเค สมมุติว่าท่านดันไปแล้ว รอ3วิแล้ว แล้วท่านพูดเสร็จแล้ว ท่าน ก็เอาตรงนี้ลง สมมติว่าตรงนี้ขึ้นไปแล้ว ท่านก็ดันลงมา เป็นการเสร็จสิ้นการประกาศนะครับ ซึ่งในการประกาศเนี่ย เราจะพูด2รอบ โดยส่วนใหญ่นะครับ รอบแรกเราพูดไปแล้ว เราเว้นอีกสัก2นาที3นาที หรือ1นาทีก็ได้แล้วแต่ท่าน ก็มาพูดอีกครั้งหนึ่ง โดยขั้นตอนการปฏิบัติก็เป็นเหมือนเดิมก็คือ ดันขึ้น รอ3วิ ให้ตุงตุงตุงผ่านไปก่อน ในห้องท่านจะไม่ได้ยิน แต่ข้างนอกจะมีเสียงตุงตุงตุง พอท่านดันเสร็จปุ๊บ รอ3วิ แล้วค่อยพูดผ่านไมโครโฟนนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ พูดตรงนี้นะครับ พูดใกล้ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่ดังนะครับ โอเค สมมุติว่าท่านพูดรอบแรก รอบที่2เสร็จแล้ว ท่านก็ ดันตรงนี้ลงถูกไหมครับ พอดันเสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นต่อไป คือการปิดเครื่อง สเต็ปการปิดเครื่องก็คือย้อนกลับครับ ครั้งแรกเราเปิดเครื่องแรก เครื่อง2ก่อน ทีนี้เราก็มาปิดเครื่องที่2กับเครื่องที่1ก่อน โอเคครับ เราตามมาดูกันครับ นี่ครับ ไอ้มิกหนึ่งเมื่อท่านเปิดอย่างนี้อยู่แล้วท่านไม่ต้องไปหมุนอะไรครับปล่อยไปเลย ให้เป็นอย่างนี้ไปเลยเพราะอาจจะมีคนมาใช้ต่อเราก็ถ้าเราเปิดไว้อยู่แล้วก็เปิดไว้อย่างนี้ครับปล่อยมันเลยนะครับ นี่ครับเรามาปิดเครื่องนี้ก่อนครับปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับปากกาสีแดงนะครับ กดเลยครับปั๊บ ต่อไปครับเครื่องที่2ครับ กดเลยครับให้ไฟมันดับครับ เครื่องมันจะมี4เครื่องนะครับแต่เราจะสนใจแค่เครื่องตัวนี้กับตัวนี้นะครับตัวอื่นท่านไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปยุ่งนะครับ พอปิดเสร็จแล้ว2เครื่องถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ทีนี้มาปิดไฟครับ ปิดประตูครับ หรือเปิดผมก็ไม่รู้นะครับ จะปิดจะเปิดแล้วแต่แล้วครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการปฏิบัติครับ